ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระกิ่งพระอาจารย์วรารุ่นแรกนะครับ เนื้อนวโลหะนะครับ ก้นก็นวโลหะ นะครับ หมายเลข 1207 สวยงดงามนะครับ เป็นพระกิ่งรุ่นแรกเลย นะครับ ของพระอาจารย์วราเนี่ยท่านก็โด่งดังเรื่องพญาครุฑฉะนั้นพระกิ่งท่านก็เลยมีพญาครุฑ นะครับ เป็นพระพุทธรูปพระพุทธองค์นั่งบนพญาครุฑ นะครับแล้วก็ถือบาตรน้ำมนต์ นะครับ แล้วก็มีประคำ นะครับ รอบพระองค์นะครับ ตามแบบฉบับของ กิ่งจีนนะครับ พระไภสัชนคุรุก็คือพระ ครับพระยานะพระหมอยาของคนจีนนั่นเอง นะครับน่าใช้น่าบูชาพกติดตัวมากนะครับ รุ่นนี้ ผมคลิกให้ดูหลาย ๆ ด้าน <coughs> นี่เป็นด้านหลัง ครับหมายเลข 1207 มีโค้ดมีอะไรเรียบร้อยนะครับ สร้างในปี 2557นะนี่เป็นข้างล่างฝาปิด เป็นนวโลหะ ตอนนี้ก็โลหะก็กลับนะครับผม บางส่วนก็ออกดำๆแล้วก็เกิดสนิมเขียวบางส่วน นะครับ สวยงดงาม นะครับ มาพร้อมกับกล่องนี่ เป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ ที่กล่องก็เขียนว่าพระกิ่ง นะครับปุญญวโรนะครับ เป็นฉายาของพระอาจารย์วรา นะครับ มาพร้อมกล่อง นี่ มีกล่องใส่เซ็ตนะครับ ที่กล่องก็เขียน พระกิ่งปุญญวโร พระครูวิสิตพิทยาคมนะครับวราปุญญวโร วัดโพธิ์ทองนะครับ 7 ธันวาคม 2557 นะครับ สวยสดงดงาม นะครับ หายากมากนะครับตอนนี้ ท่านใดสนใจ นะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ขอบคุณครับ